สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการปลดล็อก hideout หรือว่าที่ซ่อนของเรานั่นเองนะครับทำยังไงให้ปลดล็อกได้ไวที่สุด ก่อนอื่นก็เปิดแผนที่ Atlas ขึ้นมานะครับ แล้วก็มองหาจุด map ที่เป็นสัญลักษณ์ hideout แบบนี้นะครับ จะอยู่ไม่ไกลจากจุดเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ อ่า แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยครับ แล้วเราก็ใส่ map ของเราลงไปนะครับ แล้วก็ทำการเปิดนะครับ หน้าที่ของเรานะครับก็คือต้องเคลียร์ map นี้ให้หมดนะครับ นี่นะครับ เราจะได้ภารกิจมานะครับ ที่บอกให้เราเคลียร์ monster ทั้งหมดภายใน map นี้นั่นเองนะครับ เราก็ทำการกำจัด monster ทั้งหมดได้เลยครับ พอเรากำจัดหมดแล้วนะครับ ก็จะขึ้นข้อความว่า hideout unlock นะครับ map complete อ่า นี่ก็แสดงว่าเราปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ map ที่เคลียร์ก็ไม่ได้กว้างอะไรมากนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จ เสร็จแล้วนะครับให้เรากลับมาที่เมืองนะครับผมแล้วก็หา npc ที่ชื่อว่า Alva นะครับแล้วก็เลือกหัวข้อ select hideout ครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านหลังแรกของเรา เราก็เลือกที่ swap นะครับ เมื่อเข้ามาถึงแล้วนะครับ สังเกตว่า npc เนี่ยก็จะมาอยู่ที่นี่ครบเลยนะครับ รวมไปถึง utility ที่อำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถกดที่แก้ไขได้นะครับ เพื่อขยับนะฮะพวก npc หรือว่าของใช้ต่างๆเนี่ยได้อย่างอิสระเลยนะครับ ตามที่เพื่อนๆต้องการอ่าอย่างนี้ผมก็จะวางไว้ใกล้ๆกันนะครับผมเพื่อให้เราเนี่ยมาอ่าเอาของนะครับ อย่างเช่นพวก map นะครับ waystone พวกนี้มาเปิด map วิ่ง map เก็บเลเวลนะครับ ขายไอเทมย่อยไอเทมเนี่ยมันก็จะสะดวกมากๆเลยนะครับ สามารถทำได้รวดเร็วมากๆเลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่า npc เนี่ยยังไม่ครบนะครับ ผมก็ให้เพื่อนๆมาที่แก้ไขนะครับ แล้วก็ของตกแต่งนะฮะ เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็หาหัวข้อ npc นะครับผมอ่าเราก็จะดูได้ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมี npc ตัวไหนที่ขาดไปเนี่ย เราก็สามารถหยิบมาวางได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิด npc เนี่ยมันไม่ครบจริงๆนะ มันในนี้ก็ไม่มีนะครับ ก็แสดงว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เจอ npc ตัวนั้นนะครับผมเราก็จะต้องไปเปิดแผนที่นะครับผมเพื่อที่จะเล่นนะครับในด่านต่างๆเนี่ยเพื่อไปเจอ npc ตัวนั้นๆนะครับผมมันก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเราเองครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับในการได้ hideout แบบที่ไม่ต้องลง map เลยนะครับ ก็คือมาคุยกับ Alva ครับ แล้วก็เลือกที่ซ่อนนะฮะแล้วก็เลือกซื้อที่ซ่อนนะครับผมตรงนี้เราก็จะสามารถซื้อนะครับ hideout ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปหาใน map นะครับ ใช้ สามร้อย เหรียญนะครับผมอ่าเลือกได้เลยนะครับ มีอยู่ สอง แบบครับ